แต้มเซ็น
แผนการแทรกซึมเข้าไปในองค์กรครั้งนี้สำคัญมาก ฉันจึงจำเป็นต้องเรียกคนที่มีฝีมืออย่างนายสองคนมาที่นี่ โดยเป้าหมายของเราก็คือเฮียแดง
เฮียเอเอเอออโต้แม็กชอบตีไก่ชน
อย่ามัวแต่เสียเวลาพูดเลยครับเฮีย
รีบๆบอกแผนมาสักทีเถอะ แต้มเซ็นนักฆ่ามือฉมัง
ฟังให้ดีนะจ๊ะ แผนของเราในครั้งนี้ถือว่าเป็นความลับสุดยอด ห้ามปากโป้งโดยเด็ดขาด แผนการนี้ฉันจะให้พวกนายสองคนแอบเข้าไปในบริษัทของเฮียแดงที่มีชื่อว่าเฮียแดงคอมพานีตำแหน่งของเฮียแดงอยู่ที่ชั้น 8 ห้องเฮียแดงจะสีแดงๆหน่อย แต่มันไม่ง่ายเลยนะที่จะเข้าไป นั่นก็เพราะเฮียแดงจะมีบอดี้การ์ดอยู่สองคนที่ชื่อว่าแตงกับพะแนง ซึ่งสองคนนี้จะมีอาวุธหนักติดตัวเสมอ บอกเลยว่าแต่ละอย่างแรงๆทั้งนั้น แต่ก็อย่างว่านั่นแหละ แตงกับพะแนงตอน8 โมงเช้าชอบไปกินข้าวราดแกงอยู่หน้าปากซอยเป็นประจำ เราจะใช้โอกาสที่แตงกับพะแนงตอนกำลังกินข้าวแกงจัดการเฮียแดงตอนที่แตงกับพะแนงไม่อยู่ เข้าใจแผนการนี้ไหมล่ะ
ไม่เข้าใจเลยสัก
เข้าใจครับ กฎข้อที่หนึ่งของมือโปรแม้จะไม่เข้าใจก็ต้องเข้าใจไว้ก่อน ไม่งั้นจะเหมือนโชว์กากอย่าลืมสิวะ
โทษทีลืม
เพื่อให้ภารกิจนี้เป็นไปอย่างรวดเร็ว เอาสิ่งนี้ไปใช้ซะ
อี
ยางรถยนต์ตัวใหม่สำหรับสายซิ่ง dcenti ไฮแดรกใครๆเขาก็ใช้กัน ร้านไหนๆเขาก็ขายกันไม่ว่าจะเป็นร้านของเฮียจอม NP ชายชายผู้รักครอบครัวชอบทำบุญรักธรรมชาติ หรือจะเป็นร้านของน้ากมลกมลการยางผู้นำวงการรถกระบะแต่งซิ่ง อยากได้แบบไหนน้าจัดให้
โอเคพูดจบยังนี่ผมไปได้ยังอะ
นั่งรอฟังข่าวดีได้เลยครับบอส
ณบริษัทของเฮียแดง นั่นสินะห้องเฮียแดงเป้าหมายของเรานะ่ะ
ใช่ ห้องนั้นแหละ เราต้องเงียบอย่าให้พวกมันรู้ตัวเด็ดขาด
โอเค
เฮ้ย
หนานี้
หน้านี้ พวกแกเป็นใครเข้ามาได้ยังไง เฮ้ย นี่มึงทำบ้าอะไรเนี่ย เดี๋ยวความก็แตกหมดหรอก
ช่วยไม่ได้ก็มันเห็นเราแล้วนี่หว่า
จะต่อยมันก็เบาๆหน่อยสิวะ เดี๋ยวกาดคนอื่นมันก็แห่มากันหมดหรอก มึงนี่มันโง่จริงๆ โอ้โหไอ้ควาย
ก็แล้วไอ้ต่อยเงียบๆของมึงอ่ะมันต่อยยังไงล่ะวะทำไมไม่ทำเองล่ะเฮ้ย
แล้วนี่มึงจะเสียงดังทำไมอะฮะ เดี๋ยวมันก็รู้หมดหรอกว่าเราจะมาฆ่าเฮียแดง
ฮะ
ชิบหาย
สรุปว่ามึงจะบอกดีๆได้หรือยังฮะไอ้แว่น ว่าใครเป็นคนส่งพวกมึงมาฮะเฮียแดงเจ้าพ่อ NV ยางยนต์
<laughs> มืออาชีพอย่างเรานะไม่คายความลับออกมาง่ายๆหรอกเว้ย
โฮโฮ เฮ้ยปากดีเหลือเกินนะเรา เฮ้ย งั้นก็ไปนอนตั้งสติกับเพื่อนมึงนู้นแกโชคดีมากนะที่ตอนนี้ฉันหิวเดี๋ยวขอออกไปหาอะไรกินก่อนจะกลับมายำพวกแกต่อไปเว้ยพวกเรา
ครับเฮีย เฮ้ยแกน่ะ
ฮะ
ฝากซื้อกะเพราหมูสับไข่ดาวหน่อย
ฮะ กระเพราไข่ดาวอย่างนั้นเหรอหน่อยไข่ดาวนี่เอาสุกหรือไม่สุกล่ะ
ไม่สุก
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ dcenti หรือร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเพียงพิมพ์คำว่า dcenti View and Try Thailand dcenti อย่างเท่ๆของคนเท่ๆ
Got me all up in your mentions, must have heard around. How that sound? Yeah, that sound good. Tell 'em break it down. ISO Wendy's in your town, don't forget the dollar sign. How that sound? Yeah, that sound good. Tell 'em get in line. Hold it down, hold it down. Came up from the underground. How that sound? Yeah, that sound good. Sounds good. How that sound? Yeah, that sound good. Sounds good. How that sound? Yeah, that sound good. Sounds good. How that sound? Yeah, that sound good. Sounds good.
Fake niggas in the picture, let me crop them out. They told us trust the process, we ain't stopping out. They know that it's a scene when we popping out. We came up from the dirt, yeah, we popping out. This our year and yeah.